โฆษกของกรุงเทพมหานครครับเปิดเผยถึงการติดตามการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษวานรครับ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยมีผู้ป่วยรวมแล้วเนี่ยเป็นคนไทย 117 รายครับ โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพศชายครับที่มีพฤติกรรมมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันนะครับ โดยที่จะมีการติดเชื้อ HIV ร่วมด้วยแล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงหลักๆโดยการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักครับ โดยทางกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีระบบเฝ้าระวังติดตามกลุ่มเสี่ยงนะครับโดยจะไปตรวจจับการระบาดจากระบบรายงานโรคนะครับแล้วก็ลงพื้นที่ในการสอบสวนโรคทุกกรณี และเป็นการป้องกันเชิงรุกครับโดยร่วมกับสำนักงานเขตองค์กรภาคประชาสังคมและ NGO ครับให้ความรู้กับสถานประกอบการด้านสุขภาพ ประเภทซาวน่าสปาครับ สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสามารถตรวจสอบอาการเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองนะครับหากมีผื่นหรือตุ่มขึ้นบริเวณอวัยวะเพศทวารหนักปากหรือตามร่างกายเนี่ยแล้วก็มีประวัติในการสัมผัสใกล้ชิดแบบแนบชิดกันหรือมีเพศสัมพันธ์กับผู้ต้องสงสัยว่าเป็นฝีดาษวานรหรือผู้ป่วยฝีดาษวานรให้สังเกตตนเองนะครับภายหลังสัมผัสเชื้อภายใน 21 วันหากมีอาการไข้ปวดศีรษะปวดเมื่อยต่อมน้ำเหลืองโตมีผื่นตุ่มน้ำใสตุ่มหนองขึ้นบริเวณอวัยวะเพศทวารหนักเนี่ย ก็ให้สงสัยได้ครับว่า เป็นฝีดาษวานรโดยที่ควรจะรีบเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลทันที ช่วงนี้ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า งดไปซาวน่าสปาที่มีความเสี่ยงสูงครับ